ไปพักผ่อนไปภาวนา จำพรรษาที่พม่า นานๆทีหนึ่งท่านคิดถึงหรือว่าท่านอยากจะคุยด้วยท่านถึงจะโทรมา ท่าทางว่าจะโทรไปนี่ไม่ติด ท่านไม่เปิดเครื่อง ก็พอดีได้มอบหมาย หน้าที่ให้ อาตมานี่เป็นผู้ดูแลไว้รอ บริหารไว้รอ ก็มีหลวงปู่นี่เป็น พ่อของพระอาจารย์ ท่านเป็นประธานสงฆ์อยู่ ก็นับว่า ยังดีอยู่ ก็ พระอาจารย์มีอะไรจะพูดบ้างไหมเนาะเนี่ยผมไม่มีอะไรจะพูดบ้างเลยนะครับ <laughs> สติปัญญาก็ยังไม่เท่าไหร่คำพูดโวหารปฏิภาณก็ไม่มี <laughs> มีแต่ธรรมดาตามบ้านโคกบ้านป่าไม่รู้จะคุยยังไง <laughs> นิมนต์ครูบาอาจารย์เข้าห้องน้ำก่อนได้นะครับ
ขอทางหลวงปู่เลยครับ
แล้วก็นั่งรอสักหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวให้ครูบาอาจารย์ท่าน ถ่ายอิริยาบถสักหน่อยเข้าห้องน้ำทำธุระสักนิดนึง เดี๋ยวรอพุทธ แป๊บนึง
ขอฝาบาทไปเลย
โอ้ย ได้เลยได้เลย นี่มาสาวครั้งผมมา ที่เขามาสาวครั้ง ได้เลย วันนี้แจก เดี๋ยววันนี้ใครแจกก็ต้องให้